ในฟุตบอลซีเกมนัดชิงชนะเลิศที่พนมเปญนะครับระหว่างไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยผมอยู่ในเหตุการณ์ที่สนามเลยครับก็เลยอยากเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเรื่องราวตะลุมบอลทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเราจะลำดับเหตุการณ์ไปด้วยกันครับในเกมนัดชิงที่พนมเปญเนี่ยครึ่งแรกครับอินโดนีเซียนำไทยสองต่อศูนย์ซึ่งพอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยไทยก็เล่นดีขึ้นนะครับตีไข่แตกได้หนึ่งลูกไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งอินโดนีเซียเนี่ยพอเห็นไทยไล่มาเนี่ยก็เลยใช้กลยุทธ์ทิ้งตัวนอนเพื่อถ่วงเวลาครับคนนั้นก็นอนคนนี้ก็นอนทำให้นักเตะไทยเนี่ยหงุดหงิดมากครับเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยไม่ยอมตั้งใจเล่นให้มันดีๆครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับกรรมการทดเจ็ดนาทีตอนนี้แฟนๆอินโดนีเซียเนี่ยเริ่มจะร้องรำทำเพลงกันแล้วแต่แล้วนาทีที่เก้าสิบบวกสิบนะครับโอกาสสุดท้ายของเกมยศกรบูรพาครับกองหน้าวัยสิบเจ็ดปีของทีมชาติไทยตีเสมอได้เป็นสองต่อสองบรรดานักเตะและก็สตาฟเนี่ยก็เลยสะใจแบบสุดๆนะครับเพราะว่านี่คือจังหวะสุดท้ายของเกมแล้วด้วยความที่เก็บกดมาตลอดเกมเนี่ยทำให้กลุ่มสตาฟโค้ชของไทยเนี่ยรวมถึงนักเตะบางส่วนด้วยนะครับวิ่งกรูเข้าไปครับเยาะเย้ยฝั่งอินโดนีเซียถึงม้านั่งสำรองครับมีการกวักมือท้าทายกันจนตำรวจเนี่ยต้องมาระงับเหตุการณ์นะครับเมื่อเรื่องมันดูใกล้จะบานปลายเนี่ยทำให้ผู้ตัดสินเนี่ยแจกใบแดงไล่หนึ่งในทีมสตาฟโค้ชของไทยที่ชื่อว่าโค้ชเชนนะครับโทษฐานที่บุกรุกเข้าไปใน Technical Area ของคู่แข่งนะครับนั่นคือดราม่ารอบแรกนะครับก็จบไปครับแล้วก็ไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยก็เสมอกันอยู่สองต่อสองทีนี้ครับพอเริ่มเข้าสู่การต่อเวลาพิเศษแค่นาทีเดียวเนี่ยไทยเล่นพลาดทำให้อินโดนีเซียออกนำสามต่อสองครับซึ่งคราวนี้เนี่ยสตาฟของอินโดนีเซียเนี่ยขอเอาคืนฝั่งไทยบ้างด้วยการบุกเข้ามาท้าทายครับในเขตซุ้มม้านั่งสำรองของไทยครับโดยมีสตาฟคนหนึ่งเนี่ยพยายามจะกระโดดถีบด้วยนะครับแต่ว่าไม่โดนครับเพราะว่านักเตะอินโดนีเซียเนี่ยมาช่วยขวางเอาไว้ได้ก่อนจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ตะลุมบอลก็เกิดขึ้นนะครับสตาฟโค้ชของไทยเนี่ยไปรุมต่อยฝั่งอินโดนีเซียสองต่อหนึ่งครับขณะที่นักเตะไทยเนี่ยธีรศักดิ์เปลืองนาก็ดูจะเข้ามาผสมโรงมาร่วมกระโดดเตะด้วยครับขณะที่โสพลวิทย์รักญาตินะครับผู้รักษาประตูของไทยเนี่ยวิ่งมาสาวหมัดใส่นักเตะเบอร์สี่ของอินโดนีเซียนะครับซึ่งฝั่งอินโดเนี่ยก็สาวหมัดคืนใส่เช่นเดียวกันสุดท้ายเนี่ยกรรมการต้องเรียกเฮดโค้ชของสองฝ่ายมาคุยกันรวมถึงมีตัวแทนฟีฟ่าครับต้องลงสนามไปเพื่อเบรกสถานการณ์ด้วยซึ่งกรรมการเนี่ยก็ควักใบแดงไล่โคมังเทกูครับเบอร์สี่ของอินโดนีเซียออกจากสนามรวมถึงไล่ผู้รักษาประตูของไทยโสพลวิทย์รักญาติออกไปเช่นกันนะครับโทษฐานสาวหมัดใส่กันการที่เหลือสิบคนเท่ากันเนี่ยก็ยังพอลุ้นตีเสมอได้ครับแต่ว่าโจนาธานเข็มดีแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยมาโดนไล่ออกทั้งคู่ทำให้ไทยต้องเล่นแค่แปดคนเท่านั้นครับซึ่งสุดท้ายก็ต้านทานไม่ไหวครับแพ้อินโดนีเซียไปห้าประตูต่อสองครับบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยสำหรับผมที่ดูตั้งแต่แรกในสนามนะครับอยากบอกว่าก็เข้าใจอยู่ครับในช่วงเวลาที่เราต่อสู้อยู่เนี่ยบางทีฮอร์โมนมันพุ่งพล่านครับแล้วฝั่งอินโดนีเซียเองเนี่ยเขาก็กวนประสาทนักเตะไทยมาเรื่อยๆแต่คำถามก็คือทำไมเราเนี่ยต้องไปบ้าบอตามเขาใช่ไหมครับตอนที่ตีเสมอ สองสอง เนี่ยทำไมสตาฟโค้ชของเราเนี่ยต้องวิ่งบุกไปที่ Technical Area ของอินโดนีเซียครับเราเนี่ยดีใจกันเฉพาะพวกเราไม่ได้หรือไงครับซึ่งพอสตาฟของเราเนี่ยวิ่งไปเยาะเย้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเด็กๆก็เลยทำตามด้วยครับผู้ใหญ่นำเด็กก็ทำตามทำไมเนี่ยโค้ชถึงไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องเยาวชนครับจริงๆแล้วการพ่ายแพ้นัดชิงแล้วได้เหรียญเงินเนี่ยก็ ยังไม่น่าอับอายเท่ากับการที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับและยุคนี้เนี่ยมัน digital footprint ใช่ไหมครับแปลว่าเรื่องที่เคยทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะคงอยู่ตลอดไปครับดังนั้นเรื่องต่อยตีของสตาฟและนักเตะไทยเนี่ยก็จะถูกหยิบมายกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันจะกลายเป็นอีกหนึ่งรอยแผลนะครับของวงการฟุตบอลไทยครับสำหรับการแข่งขันนัดชิงที่พนมเปญนะครับก็จะเป็นเรื่องราวครับในประวัติศาสตร์ของซีเกมไปอีกนานแน่นอนแล้วมันก็แย่มากนะครับที่วันนี้เนี่ยเราพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แบบแพ้ทั้งในสนามแพ้ทั้งนอกสนามถือว่าเป็นหนึ่งวันที่เลวร้ายของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงครับ